Evening, coming to the ring, fighting out of the Tuff Camp Gym, from Brazil, Paulinho.
แล้วก็นักชกจากมุมน้ำเงินครับพี่น้องครับ เป็นนักชกเลือดอีสานครับ เป็นนักชกที่ สักลายเต็มตัวมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือ เสือสอทุ่งครุครับมาแล้วเสือไทเกอร์
And coming to the ring, in the blue corner, Sir Sor.Bangkru.
นี่เป็นทั้งหัวหน้าค่ายมวยด้วยมีลูกชายชกมวยด้วย เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ มาจากภาคเราครับภาคอีสาน ภาคอีสานเป็นภาคที่ได้ขึ้นชื่อว่าความอดทนต้องมาอันดับหนึ่งครับ หลงเร่งใหม่สักนิดหนึ่ง เราขอเสียงไมค์นิดหนึ่งครับ ขอเสียงไมค์นิดหนึ่งครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง สี่ห้า หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง สามสี่ห้า ท่านผู้เกียรติครับผมให้พี่น้องจับตาดูมวยคู่นี้ มีสิทธิ์นับและน็อกด้วยกันทั้งคู่ เนื่องจากว่าฝ่ายแดงนั้น เป็นนักชก มาจากประเทศบราซิล ฝ่ายน้ำเงินนั้นไม่ต้องไปสาธยายว่า ไม่ใช่มาจาก อเมริกาหรือไม่ใช่มาจาก ยุโรปนะมาจากนี่ครับ มาจากอเมริกาละตินบ้านเราเนี่ยนะแถวศรีสะเกษ เสือ สอทุ่งครุหรือว่าสอบางครุ นี่เป็นนักชกที่คร่ำวอด สักยันต์สักลายเต็มตัวเลยนะครับ เป็นหัวหน้าคณะด้วยและก็เป็นคนที่รักมวยไทย เป็นคนนิสัยดีด้วยนะครับไม่ลืมตัวครับ ส่วนพี่เลี้ยงฝ่ายแดงนั้นไม่ต้องไปสาธยายครับ ที่เห็นหน้าอยู่เหมือนนิโกรนั่นแหละครับนี่คือต้นตำรับคนแรกของประเทศไทย ที่ชกมวยชื่อว่าโอโรโนโอโรโนนะฮะโอโรโนพอเมืองอุบลครับ ยืนอยู่หลังมุมแดงนะครับใบหน้าไม่ต้องบอกนะ คนหน้าผากสูงๆมันกับโคศกนั่นแหละครับ วันนี้โปโลโน่ทำมาดีหรือเปล่าเสือสอบางครุจะเป็นคนให้คำตอบ นะเด็กคนนี้นิสัยดีด้วยต่อสู้ทุกรูปแบบ ให้ได้มาซึ่งความเป็นอยู่ที่ดี ไหว้ครูเสร็จแล้วครับ ดูจะว่าสักลายนั้นมันจะทนแตกได้ไหมครับพี่เลี้ยงครับพาเสือครับฟังกติกาจากกรรมการครับ บราซิลสูงกว่านิดๆได้ช่วงแต่ไม่รู้จะได้ชัยหรือเปล่าต้องรอถามเสือครับ เอาละครับอีสานอยู่นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาช่วยกันเชียร์น้ำเงินนะฮะเชียร์แดงด้วยแต่ว่าเชียร์น้อยหน่อย ไม่ได้ชาตินิยมหรอกครับแต่ว่าลำเอียงนิดๆนะฮะ ไม่เป็นไรครับกรรมการให้ความยุติธรรมอยู่แล้ว เสือนั้นจะทำให้ บราซิลนั้นกลับบ้านไกลขึ้นหรือเปล่าบนเวทีครับพี่น้องอย่ากระพริบตานะครับ คนเปลเตรียมครับแพทย์สนามเตรียมเข็มไปด้วยนะ
Round one. Okay, so ladies and gentlemen, in the red corner, we have Paulinho fighting out of Tuff Camp from Brazil. And in the blue corner, we have Sua Sor Bangkru from Thailand. Sua has fought at M B K many times.
แล้วครับนักชกน้ำเงินเนี่ยถึงแม้ว่าจะเล็กแต่ก็เล็กแบบข้าวเหนียวนะครับ ไม่ใช่เล็กแบบขนมปัง นี่เป็นการวัดระหว่างข้าวเหนียวกับขนมปังอันไหนมันจะเหนียวกว่ากันครับ
Oh, good right hand there from Sua. Oh, good left kick from Paulinho. From the improvements in the Muay Thai and Judo, as they call it in Brazil. He increased on the kick. A tremendous hand there from Sua.
Your winner by first round K O, Sua Sor.Bangkru.